อ่าเหลือโอนเพิ่มอีกหกพันค่ะ
สักครู่นะคะโทรไปหาก่อนเพราะปู่เจ้าของบวชอยู่ที่วัดนะคะ
อ๋อถ้าไงให้เขาโทรกลับมาแล้วกัน
อ๋อเดี๋ยวยังไงให้เขาติดต่อกลับมาเบอร์นี้นะคะพี่
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จองแล้วไปบวชอยู่ในวัดให้โทรกลับ <laughs> ถึงบอกว่า ไม่อยากให้โอนจองไง
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ
คือ ถึงบอกเทียบถึงเวลาปุ๊บไม่อยากกินมัดจำไง หรือจะให้เปิดโอนโอนแค่จองจองแค่หกร้อยดี แต่ทำลูกไก่มา ก็มีปัญหาอีก ลูกแจ็คพอตสวยมากนะโอเค ไอ้ เดี๋ยวเอาค่าโทรศัพท์ให้ไอ้ งั้นโทรพันกว่าคนแหละ
ฮัลโหลค่ะ
อ๋อคือหายแล้ว
ค่ะโทรจากโกเซมฟาร์มนะคะพี่จะแจ้งเรื่องส่งไก่อะค่ะ
ของตัวไหนครับ
ฮอกอายค่ะ
ขอตายอ๋อข้ามข้ามเลยครับไม่ไม่สะดวกรับครับผม
โอเค โอเคขอบคุณครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
คู่ละสองพันตอนนี้ต้องรอยันเดือนกุมภานะครับ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะโทรจากโกเซมฟาร์มนะคะพี่จะแจ้งเรื่องส่งไก่ชุดฮอกอายที่จองไว้อะค่ะ
อ๋อฮอกอายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อพอดีผมขอผ่านใช่ไหมครับ
ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ดูคลิปเสี่ยบิ๊กเรื่องไงซุ่มก่อนชนยังไม่ได้ดูครับ
อ่าชื่ออะไรนะคะ กิตติพงศ์ อยู่ลำดับคิวที่เท่าไหร่คะพี่อ๋อเนี่ยพี่กิตติพงศ์นครพนมใช่ไหมคะ ได้ค่ะพี่รับ คู่เดียวใช่ไหมคะ
แต่เป็นเมียเมียได้ไหมครับ
เป็นเมียเมีย ได้ค่ะ
ต้องโอนเพิ่มเท่าไหร่ครับ เพราะว่า
ฮะ
เขาเอาตัวเดียวมัดจำมาหมื่นสองมัดจำมาพันสองเอาตัวเดียวโอนเพิ่ม ห้าพัน
คู่หนึ่ง
อ๋อคู่เดียวคู่เดียวใช่ค่ะ
ก็โอนเพิ่ม
ห้าพันสี่ป่ะคะ
มันเท่าไหร่นะ เออโอนเพิ่มมาห้าพันสี่
ห้าพันสี่ค่ะพี่ อันนี้ยังอยู่ในไลน์กลุ่มไหมคะ ค่ะค่ะเลขบัญชีในไลน์กลุ่มเลยนะคะพี่
สวัสดีครับพี่พี่เจี๊ยบสนามกอล์ฟสวัสดีครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวไก่พร้อมส่งให้พรุ่งนี้ได้เลยนะคะถ้าพี่พร้อมโอนนะคะ
รับทีละตัวหมายความว่ายังไงอ่ะ มันจะงงนะครับทีละตัว
ได้ค่ะพรุ่งนี้เช้าก็ได้ค่ะ
คือรับตัวเดียวก็ได้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าเรามีเงิน รับตัวเดียวก็โอนมาอีกสามพัน ถ้ารับสองตัวก็โอนมาหกพัน
จ้า
หนูจ๋าเออ เอาของของแฟนพี่อ่ะ พี่โอนไปเลยได้ไหมอ่ะ
ได้
ได้ค่ะโอนได้ค่ะ
เพราะว่าติดต่อติดต่อแฟนไม่ได้ไง
ได้ก็ส่งพร้อมกันได้เลย
ได้ได้เดี๋ยวส่งพร้อมกันให้เลยค่ะพี่
โอเคเดี๋ยวพี่โอนไปเพิ่มนะแล้วก็
เดี๋ยวแจ้งสายให้ไอด้วยนะคะ
อ่า
ไม่ต้องต้องแจ้งเขาว่าเขาคิวที่เท่าไหร่อ่ะได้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 ไปขีดได้
ได้ค่ะ
คือสมสมควรอ่ะเขาเขาเขามากกว่าพี่นะเขาจองก่อนพี่นะ
จองก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ของของพี่มันห้าสี่หนึ่งใช่ปะ
ใช่ค่ะแล้วของเขาพี่จำลำดับคิวได้ไหมคะ
เออพี่ต้องค้นสลิปพอสลิปพี่เป็นคนโอนเองนั่นแหละแต่ว่า เออสมควร้อ่ะสมควรชลบุรีศูนย์แปดหนึ่งเก้าสามหกหกสี่
ได เดี๋ยวเดี๋ยวพี
มีมีมีส่ลิปที่โอนไหมล่ะได้ได้
เอาสลิปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยก็ได้ค่ะพี่เดี๋ยวไอจะได้นี่ในลำดับคิวอะค่ะ
อ๋อได้ได้ได้นะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวโอนไปเดี๋ยวนี้นะของพี่ส่งไอ้ปลายทางไอ้ปตทใหญ่อะปลายทางชลบุรีอะ
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวพี่แจ้งกับสหมิตรได้เลยค่ะเดี๋ยวสหมิตรจะโทรหาลูกค้าอีกทีนึงป่ะค่ะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณน้องไม้มากนะคะเดี๋ยวพี่โอนเดี๋ยวนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขาเอาใส่อะไรอ่ะ
หนูบอกเขาไปแล้วให้เขาแจ้งในกลุ่มอะค่ะ
เอาแล้วผัวจองคู่หนึ่งเมียจองคู่หนึ่ง
<laughs>
ไก่ไม่ออกกำลังกายยังไง ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมไม่ได้เลี้ยงนะ ผมเล่นเป็นอย่างเดียว ได้ยี่สิบคู่ไหม นี่โทรไปกี่คนแล้ว ถึงคิวที่อะไรแล้ว ไม่ไอต้องให้เขาส่งสลิปเก่ามา
เราจะได้เช็คลำดับคิวได้
ไอจดวันที่ไว้บ้าง
อันนี้นะคะ
เออ หรือจดเวลาอย่างเดียว
อันนี้หนูไม่ได้เป็นคนรับจองนะคะลูกลูกพี่เป็นคนจด
ใครเป็นคนจด อ๋อ พี่เป็นคนจดนะ
แต่ว่า พี่จะเขียนตรงนี้ไว้ค่ะ
เออ ถ้าพี่เป็นคนจดเนี่ยพี่จะเขียนเวลา เอ้ย วันที่ไว้
ใช่ค่ะดูที่หัวมุมตรงนี้อ๋อ
เออ แอบจองไม่บอกกันเหรอ เขารู้กันอยู่อะ
ฮัลโหลค่ะ
ตาดวงหายแล้ว
ค่ะอ๋อหนูโทรจากโกเซมฟาร์มอะค่ะพี่จะแจ้งเรื่องส่งไก่ชุดฮอกอายอะค่ะ ได้ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ย ดวง อะไรวะ นี่นั่งฟังน้องไอซ์โทรหาลูกค้า ไอซ์ต้อง ทยอยโทรอ่ะ
ทุกวัน
เออ ถ้าไม่รับก็เราก็ติ๊กไปก่อน ว่างก็โทรเงี้ยไอซ์
ได้
ถ้าไม่โทรคิวหลังๆเขาก็รอจองอยู่เนี่ย เขาก็รอโทรอยู่เงี้ย ให้ตาดวงไลฟ์บ้างล่ะ คนที่ยกเลิกหนูรับแทนได้ไหมคะ จะซื้อเพื่อเซอร์ไพรส์แฟน อ่ะเดี๋ยวโทรหาน้องไอซ์แล้วกัน จะซื้อเซอร์ไพรส์แฟน โทรหาน้องไอซ์ เอาซื้อเซอร์ไพรส์แฟนก็ ราคาเดิมครับ หกพันหกร้อยบาท หกพันค่าส่งหกร้อย ตอนเนี้ย แต่ตอนเนี้ย ถ้าใครมาซื้อหน้าฟาร์มเนี่ยมันคู่ละหมื่น
ค่ะโทรจากโกเซมฟาร์มนะคะพี่จะแจ้งเรื่องไก่ชุดฮอกอายที่จองไว้อะ
มันขึ้นเป็นคู่ละหมื่นนะครับสำหรับฮอกอายแต่ถ้าถ้าซื้อเซอร์ไพรส์แฟนน่ะเอาหกพันหกพอ
ใช่ค่ะคือไก่พร้อมส่งแล้วอะค่ะพี่ไม่ทราบว่าสะดวกโอนยอดที่เหลือเพิ่มไหมคะ
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรถ้าพร้อมแล้วเมื่อไหร่ติดต่อมาเบอร์นี้ก็ได้ค่ะ
โอเค
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ใครส่งซุ้มเพชร ดา ลาฟาร์ม ส่งปีกมาให้ร้อยอันเลยล่ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก เพราะว่าลูกไก่ชุดนี้มันส่งได้ประมาณสามสิบคู่นะ
ได้ค่ะ
ยี่สิบสามสิบคู่นะชุดนี้
ยี่สิบกว่าคู่
ทีนี้ก็ต้องโทร แต่ตอนนี้ก็ได้สักหกเจ็ดคู่แล้ว โทรไปห้าสิบคนได้หกเจ็ดคู่ เมียใครสุดยอดจังซื้อให้ผัวใช่ไหม สวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับซุ้มเพชรดาราฟาร์มนะครับ ใครเอ่ยซุ้มเพชรดาราฟาร์มเนี่ย โอ้ยไม่ต้องส่งมาแล้วเปลืองตังค์ <laughs> เมื่อกี้ส่งมาให้ร้อยดวงแล้ว ให้ปีกมาให้ร้อยอันแล้ว นี่ส่งมาอีกแล้ว เปลืองตังค์ครับไม่ต้องส่งมาหรอก ขอบคุณมากครับ แฟนผมต้องซื้อเซอร์ไพรส์มันไม่เคยเซอร์ไพรส์ผม เงินเก็บหมด <laughs> ไปออกงานมาครับ มีเมียแบบนี้คงจะดีนะ นะ สุดยอดมีแม่ทัพแบบท่านรบไม่กลัวเลยครับขอบคุณมากครับ ขอให้แฟนผมเห็นไลฟ์นี้เพื่อจะได้ลูกไก่บ้าง
ค่ะตัวจากโกเซมฟาร์มนะคะที่จะแจ้งเรื่องส่งไก่ชุดฮอกอายอะค่ะ
โอ้ย
ค่ะไก่พร้อมส่งแล้วนะคะพี่ไม่ทราบว่าสะดวกโอนยอดที่เหลือเพิ่มไหมคะ
อ๋อสะดวกครับผม ตอนนี้ลูกยังว่างอยู่นะ
ได้ค่ะได้อันนี้ยังอยู่ในไลน์กลุ่มหรือเปล่าคะพี่ยังอยู่ในไลน์กลุ่มไหมคะ
ไม่จำไม่นานแล้วเพราะว่ามันติดเรื่อง ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
ค่ะเลขบัญชีในไลน์กลุ่มนะคะพี่
ครับผมเหลือเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ อ่าอันนี้สองคู่
ผมจองไว้สองคู่
อ่าโอนอีกหนึ่งหมื่นสองพันค่ะ
ครับ ครับผมแล้วก็จะได้อาทิตย์หน้าใช่ไหมไก่
ค่ะ เดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้เลยค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้เนาะครับครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีคนที่ว่าที่ว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่เราจะซื้อเซอร์ไพรส์แฟนป่ะ
ที่ที่หนูพิมพ์ไปใน TikTok นะคะที่บอกว่าจะถูกเซอร์ไพรส์แฟน
ค่ะ
เซอร์ไพรส์แฟนอ่ะจดจดต่างหากไว้ไอ้
ค่ะ
อ่าเลือก
อยากได้ฮอกอาย
ใช่ค่ะ
ครับผม
อันนี้ชื่ออะไรคะพี่
ชื่อตองค่ะ
คุณตอง เบอร์โทรนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอจังหวัด
ค่ะเดี๋ยวขอที่อยู่ขอจังหวัดหน่อยค่ะ
อ่า รับที่ท่ายางใช่ไหมคะสามตรง
อ๋อท่ายางเพชรโอเค
อ่าได้ค่ะ ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยเนี่ย ซื้อให้สามี
เดี๋ยว ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหกพันหกรวมส่ง
<laughs> ภรรยาแห่งชาติเลยคุณตอง ฮะ
พี่เดี๋ยวเซ็นเสื้อให้ก่อนได้ไหมคะ
เอามา พี่ว่าจะเข้านอนแล้ว
พี่ลองขอกุญแจห้องเสื้อหน่อยได้ป่ะพี่ก่อน
อ๋อ กี่ตัวเขาให้เซ็นกี่ตัว
ตัวเดียวค่ะเขาสั่งตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วหนูว่าพี่ตอนที่ว่าไปกรุงเทพเพราะว่าเขารอได้ค่ะ
เออเดี๋ยว ผมอัดคลิปให้เมียฟังแม่บ้านที่ดีต้องซื้อไก่ให้ผัว <laughs> เดือนหน้าเดือนแห่งความรักพอดีใช่ไหมโอ้ สุดยอดใครมีแฟนแบบนี้นะ แล้วลูกฮอกอายต้องเก่งด้วย สะกิดเมียให้ฟังเลยนะอยากได้เมียแบบนี้จังนะ มีแบ่งอีกไหมครับลูกฮอกอาย <laughs> มันเราต้องโทรให้คนที่เขาจองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอโทรให้คนที่จองไว้ก่อนเขาจองไว้ <coughs> แต่เมื่อกี้เนี้ยเขา ขอซื้อเซอร์ไพรส์แฟน ก็เลยให้เป็นกรณีพิเศษไปนะครับ เดี๋ยว มาให้เซ็นอะไร
ตัวสีน้ำเงินค่ะ
ไอ้ห่ามึนหัวเว้ย พี่กินยาไปยังวะ มึงเห็นพี่กินยัง
ไม่รู้ค่ะหนูเพิ่งมา
มา กินแล้วมะ วันนี้กินข้าวอร่อยมากท่านสสมาไลฟ์นะโอเค ตอนนี้ส่งถึงคิวที่เท่าไหร่แล้วเหรอ
ฮัลโหลค่ะ
ตอนนี้ไล่โทรถึงคิวที่ห้าร้อยกว่าแล้วครับห้าหกร้อยแล้ว
ได้ค่ะได้จองไว้คู่หนึ่งจะจะเปลี่ยนเอาเป็นตัวเดียวใช่ไหมคะ
ตัวเดียวก็ก็สามพันหก
ได้ค่ะ
ที่แปดคือพิเศษแต่ที่ที่แยกของเขาต่างหากคิวพวกพวกที่โทรหาพี่แล้วอะ
ที่หนูเคยโทรหาใช่ไหมคะ
เออชื่อพิเศษเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะโอน
อันนี้พี่จำลำดับคิวได้ไหมคะพี่
ได้ประมาณสองสี่แปดประมาณสองร้อยกว่าอยู่คิวแยกออกมาจากเขาเลยอยู่ขวามือ คิวแปลกๆอ่ะ
<laughs>
ต้นต้นสองร้อยกว่า
สองร้อยกว่า
อันนี้พี่ยังมีไลน์กลุ่มอยู่ไหมคะ
ก็ก็ก็อยู่ประมาณสองสี่แปดหรืออะไรเนี่ยอยู่อยู่ประมาณคือแยกของเขาต่างหากที่โอนเงินช้าก็ไปแยกไว้ต่างหาก เก็บไว้อีกหน้าหนึ่งหน้าสอง
อืมเดี๋ยวพี่ดูนะ
กี่ป่ะ
แล้วแต่พี่โอนเงินให้เท่าไหร่ก่อน มันสั่งแล้ว
มัดจำมาหกพันหกร้อยใช่ไหมคะโอนเพิ่มอีกสาม สามพันหกค่ะ
โอนแล้วคุณตองขอบคุณมากครับ
ลูกพี่สามพันหกใช่ไหมคะ
เฮ้ยโอนอีกสามพันดิ
อีกสามพันค่ะ
ครับโอเค
เดี๋ยวพี่พี่มีสลิปอันเก่าอยู่ไหมคะ
อันเก่าไม่อยู่ที่ผ่านไว้ก็ไปอยู่ที่ทำงานเนี่ยแต่มันจะมีอยู่คิวอยู่ประมาณสองร้อยกว่าแล้วมันแปลกของเขาเลยจะแยกไว้ต่างหาก
สองร้อยกว่าชื่ออะไรไหนดูดิ
ชื่ออะไรนะคะ
เด็กเด็กที่พิมพ์ลงไป
สองร้อยเท่าไหร่นะ
สองร้อยเท่าไหร่คะ
ร้อยสี่สิบแปด
สองร้อยสี่สิบแปด
ประมาณนี้แหละสองร้อยกว่าเป็นที่แยกเขาต่างหากเลยนะครับท่านสอง
รีสอร์ทระยองป่ะ แยกต่างหาก
แยกไว้ต่างหากเขาเลย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ขวามือพิเศษไปเองก็ตามก็ต่าง
เจดโคราชปะคะ
ใช่
อ๋อ
อ๋อคิวที่สี่ร้อยกว่าค่ะ
เออเหรอที่ทำเป็นเลยเขาอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่อันนี้พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
เป็นตัวผู้เด้อแล้วคุณเองนี่แหละ
คู่หนึ่งตัวนะคะ
อ่าเดี๋ยวผมให้อย่างนี้เลยเนาะ
ได้ค่ะส่งสลิปมาในกลุ่มด้วยนะคะพี่
ได้ได้ได้
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน ใครไม่พร้อมโอนโอนสองตัวจะเอาตัวเดียวก็ได้ก็โอนแค่สามพันพอเพราะว่าเข้าใจครับเพราะว่า เงินมันหายากบางคนไม่พร้อมจริงๆนะครับเข้าใจนะก็บอกน้องไอซ์ไป นะ
ฮัลโหลค่ะ
พี่คะชื่อตองนะคะเมื่อกี้หนูโอนไปแล้วต้องส่งสลิปทางไหนอะคะ
อันนี้แจ้งเวลาโอนให้หน่อยได้ไหมคะ
แจ้งเวลาเลย
ได้ค่ะ ค่ะโอนตอนหนึ่งทุ่มสิบสองค่ะสิบเก้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีค่ะ
สี่สิบสอง
โอเคค่ะรับยอดค่ะ
อ่าพี่คะเอาสายฮอกอายมังกรดำได้ไหมคะ
ได้ค่ะเป็นมังกรดำนะคะ
ได้ ฮอกอายโชควิ่งม้าล่อนะโอเค คิวที่สี่ร้อยห้าโทรไปมาอีกที รอแป๊บครับสี่ร้อยห้า
เรียบร้อยครับ
โอนแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
เวลาเวลาเท่าไหร่
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ขอเวลาโอนด้วยค่ะ
หนึ่งทุ่มสี่สิบเจ็ดครับ
โอเคแบบนี้นะคะพี่
อ้าวทำไมไม่ไม่จดเรียงไว้อะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อคันครับ
ไม่มันเป็นไอ้นี่ค่ะที่ว่ามาต่างหากเดี๋ยวจะโน้ตไว้ชื่ออะไรนะคะ
อ่า อ่า
ชื่อกันครับ
คุณกัน
จังหวัดอะไรนะคะ
อยุธยาครับ
คุณกันอยุธยาลูกฮอกอายครับลูกฮอกอาย โอนเต็มลูกฮอกอายช้าสุดได้ตอนไหน
เบอร์ติดต่อเบอร์นี้เลยหรือเปล่าคะ
อย่างนี้ถ้าถึงคิวแล้วเนี่ย
โอเคค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งนะคะ
ถึงคิวแล้วน้องไอซ์โทรไปเนี่ย แล้ว ไม่พร้อมรับ นะถ้าไม่พร้อมรับน้องไอซ์จะบอกว่าถ้าพร้อมโอนเมื่อไหร่ให้ติดต่อน้องไอซ์กลับมา เราก็จะไม่โทรกลับไปแล้ว ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็โทรกลับมาแล้วกัน แต่ว่าพอไล่ไล่จบหมดแล้วเนี่ย เราก็จะแจ้งในกลุ่มว่า ถ้าไม่มีใครพร้อมโอนแล้วก็จะขอกินมัดจำนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหลานลอนนี่ชนอาทิตย์หน้าขอให้ชนะไวๆนะครับ เฮงๆมันๆเก็บเงินกลับบ้านไวๆนะครับ ถ้ากับพรุ่งนี้ส่งอีกสองกล่องนะ
ใช่ค่ะ
แล้วจะจำได้ป่ะ
ได้ค่ะก็เนี่ยโน้ตไว้แล้วก็มีของคนนี้ด้วยค่ะที่ว่าโทรหาแล้วก็เนี่ยค่ะเพราะว่าพวกนี้คือส่งแล้วอันนี้ค่ะ
โทรหาไงไม่เข้าใจ
อันนี้ค่ะที่ว่าเราโทรหา
เออ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อนส่งพรุ่งนี้ค่ะ
แล้วที่มาร์กไว้นี่คืออะไร
ก็คนเมื่อกี้ค่ะที่หนูโทรหาเขาตอนนั้นที่ว่าจะส่งมังกรดำแต่ตอนมังกรดำมันยังไม่มีอะค่ะมันเลยยังไม่ได้ส่งเดี๋ยวส่งคลิปนี้ด้วย
เออ อ๋อ ก็เอามาลอกไว้ตรงนี้ดิหรือว่าไง
ไม่เดี๋ยวมันไอ้นี่กันหนูจำได้เดี๋ยวหนูบอกจอไว้ค่ะ
อ่ะ ถึงไหนแล้ว
นี่ค่ะเมื่อกี้เพิ่งโอนตังมา
ไม่มีนี่มาขีดเหรอ ไอ้สีฟ้าๆพวกนี้
<laughs> เดี๋ยวตามไปคีย์ตอนหลังค่ะ
อ๋อจะส่งแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
เขาจะจดแยกออกมาตรงนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วพอนั้นอันนี้ปุ๊บพอส่งแล้วก็
เดี๋ยวก็มาขีดตรงนี้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอย่างเงี้ยแล้วพอจอนส่งเสร็จปุ๊บจอนก็จะบอกแล้วหนูก็จะมาขีด
อ่า โอ้ย งงเลยไอ้เว้ย หลายขั้นตอน
อืมใช่
สี่ศูนย์ห้า โทรยัง
ยังไม่ได้โทรค่ะอันนี้คนโอนเงินมาเดี๋ยว
อ๋อโอนเงินมา
รีบโอนใช่ค่ะ
โอเคครับซุ้มเพชรดาราฟาร์มนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ฮัลโหลค่ะโทรจากโกเซมฟาร์มนะคะที่โทรแจ้งเรื่องส่งไก่อะค่ะชุดฮอกอายอะค่ะ
เขาให้เอาไว้แบบ เอาไว้ทำคลิปอย่างเดียวนะ ทำคลิปจองเปิดจองอย่างเดียวนะ
ค่ะ ไก่พร้อมส่งแล้วนะคะพี่ไม่ทราบว่าสะดวกโอนยอดที่เหลือเพิ่มไหมคะ
ใช่โดนอีกแล้วสองช่องละ
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ
ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวไงติดต่อมาเบอร์นี้นะคะ
หน้าท่านหล่อเกินนะ ช่องคนอื่นไม่เคยโดนแต่พอมาช่องลูกพี่โดนเอาโดนเอา <laughs> ไม่เป็นไรว่ากันไป โดนเราก็ขายไปเรื่อย ไม่ยอมแพ้มันหรอกใช่ไหมไอ้ นี่โอนมากี่คนละ
ค่ะ หนึ่งสองสามที่จองไว้นะคะ
เออ ทั้งหมดได้กี่คู่แล้วเนี่ย
หนึ่งสอง
โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว
สี่ห้าหกเดี๋ยวมีโอนพรุ่งนี้มาอีกค่ะ
หก ส่งได้ยี่สิบคู่แล้วพรุ่งนี้
ได้ค่ะเดี๋ยวกลับไปโทรอีก
ใช่โดนสองช่องแล้ว FC เมืองกาญ ตอนเนี้ยไม่กล้าทำคลิปลงเลย ลูกไก่ไม่มีไม่มีส่ง เกี่ยวฮอกอายความเสี่ยงสูงละอ๋อ FC เมืองกาญสวัสดีครับไม่เป็นไรมีหลายช่อง มีอยู่สิบห้าช่อง วันอาทิตย์ อะไรเนี่ย ชนกับบ้านไผ่สนุกมากนะลพบุรีชนกับบ้านไผ่สนุกมาก
ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ใน
บอกว่า ตอนเนี้ย วันนี้น้องไอซ์โอนมาแล้วหกคู่นะ
ค่ะ
หกคู่ก็หกหกสามสิบหกวันนี้ก็มีรายได้สามหมื่นกว่าแล้ว มีรายได้สามหมื่นกว่า คิวว่างหกแปดหกพร้อมนะครับหกแปดหก
ทักไลน์กลุ่มได้เลยค่ะเดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้โอน
ฮะ หกแปดหกว่างก็ โอน
โอนได้เลยเดี๋ยว
โอนแล้วก็แจ้งมาว่าคิวที่เท่าไหร่ เขียนชื่อชื่อเบอร์โทรจังหวัดแจ้งมาด้วยจะได้ไอ้นี่แล้วก็คิวที่เท่าไหร่จะได้มามามาค่าในคิวนี้ถูก โอนได้เลยเข้าไปโอนในกลุ่มได้เลย <coughs> อยู่ในกลุ่มครับ <coughs> คิวที่หกแปดหก ลูกไก่ส่งได้พรุ่งนี้ ถ้าพร้อมโอนโอนได้เลยครับ โอนแล้วแจ้งแจ้งมาว่าคิวที่เท่าไหร่ แต่ว่าเขียนชื่อเบอร์โทรจังหวัดมาด้วยนะจะได้จะได้ไปเช็คถูกมันจะได้ไม่ เขาเรียกอะไรอะไม่ผิดพลาด เข้ามาใหม่อีกแล้วครับท่านโอเค มันบ้า
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะโทรจากโกเซมฟาร์มนะคะพี่จะแจ้งเรื่องส่งไก่ชุดฮอกอายอะค่ะ
อ๋อผม ไม่น่าจะไม่สะดวกนะเพราะผมย้ายซื้อบ้านมันไม่มีที่เสียครับ
อ๋อโอเคค่ะได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอโทษด้วยครับครับ
อันนี้ให้กินมัดจำนะครับ ไม่อยากกินมัดจำนะแต่จำเป็นต้องกินนะ กำลังฟังเพลินๆนะ มันบ้า โอเค คืนนี้เดี๋ยวผมง่วงนอนแล้วขอพักผ่อนกับปวดหลังเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง ตื่นแต่เช้า นะ ไปกรุงเทพแต่เช้าโอเคนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะห้าร้อยหกสิบแปดฮอกไอโอนเต็มไปแล้วน้องไอโทรมาโอเคครับ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะโทรจากโกเซมฟาร์มนะคะพี่จะแจ้งเรื่องส่งไก่ชุดฮอกอายอะค่ะ
เดี๋ยวถามไอ้ไอก่อน
อ๋อครับ
ค่ะไก่พร้อมส่งแล้วนะคะพี่ไม่ทราบว่าสะดวกโอนยอดที่เหลือเพิ่มไหมคะ
ฝันดีลูกพี่ครับขอบคุณมากครับ ลูกเก้าล้านไม่มีนะครับ
ประมาณวันที่ยี่สิบได้มั้งครับ
ได้ค่ะ
ครับโอนยอดอีกเท่าไหร่
หกพันค่ะ
ไปแอดไลน์มันได้ไหมเบอร์นี้นะครับ
อ่าเดี๋ยวรบกวนติดต่อกลับมาเบอร์ไอได้ไหมคะพี่ เบอร์เนี้ยค่ะ
เบอร์นี้ใช่ไหม
อยู่ในกลุ่มเปล่าล่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
เขาอยู่ในกลุ่มเปล่า
อยู่ในกลุ่มไหมคะ
อยู่ครับอยู่
ค่ะทักกลุ่มก็ได้ค่ะในกลุ่มก็ได้ค่ะพี่
เออติดต่อในกลุ่มเลย ระวังมิจฉาชีพนะบอกเขานะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
พักผ่อนเยอะๆขอบคุณมากครับโอเคนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ